คนป่วยกินนิ้ว อืมบ๊ายบายหน่อยบ๊ายบาย จ้า
ตบมือด้วยตบมือด้วยตบมือด้วยค่ะตบ
จ้าตบมือแปะแปะตบมือแปะแปะจ้าหน่อยจ้าหน่อย
มือเฮ็ดอยู่แต่ว่า
โอ้ยพี่น้องสวัสดีครับพี่น้องฮอดอุบลแล้วครับ ออกเมือ บ้านนะครับ สิบ่ได้แวะโรงพยาบาลเด็กก่อนดอกครับ เพราะว่าผมก็ ยังไออยู่ครับแล้วก็ ยังบ่ทันได้เซาดีว่าซั่นซะ นี่โรงพยาบาลเด็กครับ หลานน้อยมาแอดมิดอยู่นี่แหละครับ โรงพยาบาลเด็กอุบลนะครับ สำหรับเด็กน้อยโดยเฉพาะนะครับ น้องชายใครอยู่น้องชายมาครับ พ่อพ่อของหลานเนี่ยแหละครับ พ่อเพิ่นมา ก็สิ ผมก็สิได้ไปเฮ็ดเวียกอย่างอื่นก็สิไปเอาหัวหมูครับ อยู่อำเภอเขื่องมาต้มไว้เพราะว่า นัดเลี้ยงหัวหมูมื้ออื่นครับนัดกับพ่อใหญ่จ้ำ อยู่บ้านไว้ว่าสิไปเลี้ยงหัวหมูมื้อเช้านะครับ ผมไปสิไปเอาหัวหมูอยู่อำเภอ อำเภอเขื่องครับเขื่องในก็ห่างจาก บ้านผมสิบสี่กิโลจาก เมืองออกไปบ้านผมซะสี่ เป็นสามสิบแปด สี่สิบหลักพุ่นล่ะครับพี่น้อง จากนี้ไป สิไปหัวหมูก่อนนะครับ ก็สิบ่ได้เข้ามาดอกครับเพราะว่าผม มีไข้อยู่ มีไข้อ่อนๆนะครับผมไออยู่ครับ ไข้ก็สิบ่ปานใดดอกแต่ว่าผมเจ็บคออยู่ครับ เสียงผมก็สิแหบๆแหน่จักหน่อยแล้วก็ ผมมีเสลดนำเนาะ ย้านมันมาติดอีกอะครับ นี่ก็ติดแน่นอนติดจากผมชัวร์ๆครับ มันบ่เซาดีนะครับหลานหลานน้อยผมเป็นก่อนผมนะครับ แต่ว่าเพิ่นนั่นว่าสิ คือจั่งสิเซาล่ะ แล้วผมก็มาเป็นต่อนะครับ ผมเป็นน่ะเป็นหนักเลยแต่ว่าก็แบบว่าก็มีมื้อนั่นล่ะครับไปอุ้ม มีมื้อว่าเจ้าของสิเป็นนั่นล่ะ ก็เริ่มสงสัยว่าสิเป็นก็เลยไปอุ้ม บ่รู้นะครับว่าเจ้าของสิเป็นหนักปานนี้ นึกว่าปวดเนื้อปวดตัวเฉยๆ โอ้ยเฉยๆซื่อๆครับ โอ้ปั๊มเขียวสิแล้วเหรอตัวนี้ มาเติมปั๊มเขียวได้บ้านี่ ปั๊มฟ้าว่าเติมแล้วล่ะไปเหี่ยวซื่อๆ <laughs> ปั๊มเขียวได้หลายกว่าเนาะ น้ำมัน คุณภาพกับสูสีกันล่ะครับ ไปพี่น้องเดี๋ยว สิได้ตรง ไปเอาหัวหมูเลยล่ะครับ บ่ได้แวะบ้านก็จั่งสิกลับมาเทื่อเดียวแล้วมาต้ม ไว้นะครับเพราะว่า สั่งหัวหมูสดสั่งอยู่แมคโครก็บ่มีน้องว่า ต้องไปสั่งเอาอยู่ ร้านอยู่อำเภอ ช่วงนี้ปีใหม่ผู้ใดก็เลี้ยงหัวหมูนะครับเพราะว่า เป็นเลี้ยงประจำปีเนาะ ฮอดงานกาชาดอุบลแล้วกัน งานกาชาดอุบลมี ฮอดวันที่เจ็ดนะครับพี่น้องเจ็ด เจ็ดมกราครับมีทั้งกลางเว้นกลางคืนกลางเว้นก็สิเริ่มตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงเที่ยงทีละครับ ของขาย เครื่องลงเครื่องเล่นนะครับ มีเบิด ไปพี่น้องเดี๋ยวผมสิไปหัวหมูยมเพื่อน้ำกันครับพี่น้อง ซื้อเสฉวนมาว่าสิกิน น้ำกันเบิดเฮียนสองสุดก็คือสิว่าได้กินหรอกครับ มื้อนี้ เพราะว่าแม่ครับน้องชายครับ น้องไผ่ก็สิอยู่โรงพยาบาลเบิด เฮียนก็สิมีแต่ผมกับอีพ่อกับหลานสาว อีกคนหนึ่งเนาะ อยู่ ไปพี่น้องเดี๋ยวไปพ้อกันอยู่อำเภอเขื่องครับพี่น้องซื้อของบักหลายนึงซื้อดอกไม้ดอกตอกนะครับดอกไม้ ขนมหวานนะครับหัวหมู นี่ครับพี่น้องโอ้ฟ้าวซื้อฟ้าวแล้ว ฟ้าวเมื่อนะครับเพราะว่า บ่มีผู้อยู่เฮียนนะครับมีแต่อีพ่อ หลานก็อยู่โรงพยาบาลแม่ก็อยู่โรงพยาบาล พ่อไอ้พ่อ น้องชายกับน้องสะใภ้ก็อยู่โรงพยาบาลเบิดครับพี่น้อง มื้ออื่นก็เลี้ยงหัวหมูแย่ซ่าเข้ากัน โอ้ไปครับพี่น้องไปพ้อกันอยู่บ้านครับ ต้มแล้วล่ะพี่น้องเอ้ยหัวหมู ต้มแล้วมื้ออื่นก็สิเตรียมของไปไหว้หั้นนะครับพี่น้อง น้องชายก็ <coughs> อยู่เฮียนผู้เดียวครับมื้อ น้องชายอีพ่อ น้องไผ่หลานอยู่โรงพยาบาลเบิดเงียบเงียบ กลับมาเฮียนเนาะ ครับตอนนี้ก็ ค่ำแล้วพี่น้องฮอดเรือน เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ต้มหัวหมูแล้วกินข้าวกินน้ำแล้วครับผม พอสิกินเสฉวนก็บ่ได้กินเนาะครับ ซื้ออุตส่าห์ซื้อเสฉวนมาอยากให้อีพ่ออีแม่ลองกินนะครับ ซื้อมาแต่ปากเซพู้นล่ะครับพี่น้อง หลานก็เข้าโรงพยาบาลซะก่อนเนาะก็เลยบ่ได้กิน แต่ว่ามื้ออื่นก็สิไปเลี้ยงหัวหมูล่ะครับ เพราะว่านัดเพิ่นไว้แล้ว หลานก็ให้น้องชายถ่ายคลิปมาให้อยู่ครับ อยู่โรงพยาบาลเด็กน้อยพู้นล่ะครับ มันอยู่อุบลมันบ่มี อ่า มันบ่แม่นโรงพยาบาลที่เป็นร่วมกับผู้ใหญ่นะครับ มันเป็นโรงพยาบาลเด็กน้อยเฉพาะของเด็กน้อยต่างหากเลยนะครับ พี่น้อง มันก็เลยแบบว่าบ่คนบ่หลาย แล้วก็แยกเป็นสัดเป็นส่วนดีอะครับ พี่น้อง แต่กี้มันเป็นโรงพยาบาลสนามเก่านะครับ เมื่อปีโควิดนะครับ โรงพยาบาลสนามของโควิดเก่า พอเบิดโควิดเขาก็เลยเฮ็ดเป็นโรงพยาบาลสำหรับเด็กน้อยเลยนะครับ เพิ่งได้ปีกว่ากี่สองปีเองมั้งครับ โรงพยาบาลเด็กน้อยอยู่อุบลนี่ อยู่แยกดงอูผึ้งนะครับ พี่น้อง อยู่ข้างๆ เอ่อ ข้างๆอิหยังวะ ข้างๆโรงเรียนแถวโรงเรียนมัทบอนครับ ทางสิออกมายโสนี่เนาะครับ พี่น้อง หลาน หลานน้อยผมก็ป่วยเพราะว่ามีเสลดนะครับ หลายคนก็อาจสิบอกว่าติดจากผมน่าจะครับ น่าจะติดจากผมนั่นล่ะ เพราะว่าหลานเป็นก่อนนะครับ แล้วหลานก็เริ่มสิเซาสักพักหนึ่งบ่ถึงมื้อสองมื้อหรอกครับบ่ถึงสองมื้อ แล้วผมก็มาเป็นต่อแล้วทีนี้มื้อนั้นผมก็ไปเอาหลานมาอุ้มบ่ทันได้ผมก็บ่ฮู้ว่าผมสิเป็นแรงนะครับ มื้อแกะของขวัญนะครับ ผมมา ผมเอาหลานมาอุ้ม อุ้มถ่ายคลิปซ้ำนั่นแหละครับ ก็เลยสิติดครับ อีกอย่างหนึ่งผมก็แบบอุ้มซอยแม่นำแบบว่าเป็นบางเทื่อนะครับ ยาม ยามอีแม่บ่ อ่า กินข้าวหรือว่าอาบน้ำนะครับ ก็เอาไปเอาเบิ่งท่านะครับ เพราะว่า อ่า ลางเทื่อก็ใส่เสื้อผ้า เพราะว่าอีแม่เลาก็ใส่บ่ทันสะดวกให้น้องนะครับ ก็เลยอาจสิติดเป็นการติดช่วงนั้นแหน่นั่นล่ะครับ เด็กน้อยมันก็ติดง่ายเนาะพี่น้อง คือไข้มันก็ไข้อ่อนๆครับ สามสิบเจ็ดจุดห้าจุดหกนี่แหละครับ น้องชายว่า แล้วก็ แล้วก็ไอ้มีเสลด คือไปแรกๆรู้สึกว่าไห้ร้องอย่างเดียวครับ เพราะว่าเพิ่นบ่เคยออกจากบ้าน แล้วแม่กับพ่อเพิ่นก็เพิ่นก็บ่ค่อยติดนะครับ ติดย่ากับลุงส่วนหลายนะครับ ลุงนี่ก็คือผมก็ไปเยี่ยมบ่ได้ครับ ให้น้องถ่ายคลิปมาให้ เดี๋ยวสิเอาลงให้เบิ่งต่อนี่ล่ะครับ เพิ่นติดย่า พ่อกับแม่ก็เออไปเอาซอย พ่อกับแม่ก็คือสิได้ลางานต่ออยู่ล่ะครับ ลูกป่วยเนาะ จั่งใดล่ะครับ มันป่วยเนาะเด็กน้อย ว่าแต่ลมมา บ่แม่นแต่เด็กน้อยดอกครับ ผู้ใหญ่ก็เป็นคือจั่งผมนี่ เสียงก็บ่ทันได้มาอยู่ครับพี่น้อง มันก็ต่อหลายคืนเนาะ ตั้งปีใหม่มา เมื่อคืนก็งานวันเกิดสกลเนาะครับก็ ลงมาแต่สาละวันก็ฟ้าวมาเซอร์ไพรส์เพิ่น บ่ได้เซอร์ไพรส์หรอกครับบอกอยู่แล้วล่ะว่าสิมากับบ่าวเอเนาะ ฟ้าวมา อ่า เป็นอยู่เป็นหมู่เพิ่นนะครับ งานปีใหม่เพิ่นเนาะของบ่าวสกล แล้วก็เดี๋ยวสิเอาคลิปให้เบิ่งครับพี่น้องคลิปเพิ่น อาการก็ผมเบิ่งคลิปบางหันน้องชายส่งมา ก็ร่าเริงดีอยู่ครับเพราะเป็นเป็นไข้อ่อนๆครับพี่น้อง ไข้มันไข้ไข้สามสิบเจ็ดหนึ่งเนาะมันก็บ่ได้แห้งมัน ก็ยังพอกินนมได้แต่ว่าแบบว่ายังก็คืนมาเสลดมันติดนะครับเสลดมันติดคอ เขาให้ดูดเสลดออกนะครับนอนดูดเสลดออก เบิ่งมื้อสองมื้อนี่แหละครับพี่น้องว่า สิดีขึ้นบ่นะครับอีพ่อกับหลานสาวก็ไปพากันไปเบิดครับ ผมยังทันได้กล้าไปเนาะครับพี่น้องผมย้าน ย้านติดนะครับเพราะว่าผมก็บ่ทันได้เซาดีก็เบิ่งเสียงแล้วก็รู้นะครับ โอ้พี่น้องสิไปอาบน้ำก่อนบาดนี้เดี๋ยวสิเอาคลิปให้เบิ่งนะครับ เบิ่งคลิปต่อข้างหลังเนี่ยครับ แล้วก็มีหลานอีกคนหนึ่งครับพี่น้องหลานที่อ่า ไอ้ ลูกอาเนี่ยครับไอ้หลานของอาเนี่ย ก็เป็นคือกันครับแต่ว่าอันนั้นหนักกว่าอีกครับ เดี๋ยวสิมีคลิปให้ให้เบิ่งอีกครับคลิป คลิปน้อง คลิปเกิดไล่กันนี่แหละครับกับหลานผม แต่ว่าผู้นั้นเพิ่นเกิดก่อนประมาณเดือนหนึ่งนี่แหละ แล้วก็น้องไอก็เกิดมกราเพราะว่าเพิ่นเกิดธันวาเนาะ ก็ไล่กันใหญ่ไล่กันแต่ว่าคนนั้นเป็นแฮงรู้สึกว่าเขาย้ายมาอยู่ใกล้หมอว่าซั่น คือ ผู้ใดเป็นแฮงเขาสิหยับมาใกล้ๆวอร์ดของหมอเนาะคนป่วยอยู่โรงพยาบาลน่าจะรู้ครับ ถ้าผู้ใด บ่แฮงแหน่ก็สิหยับออกไปไกลๆหมอนะครับประมาณนั้น โอเคพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่ง อาการเพิ่นว่าเป็นแนวใดเนาะเดี๋ยวเราสิต่อคลิปให้เบิ่ง ข้างหลังเนี่ยครับไป
อ่าน้องไอน้องไอเป็นไง
บ่ยัง
คือบ่บอก
บ้าง
ให้ลูกมันเอาลูกมันมา
อืม
อืม ก็สิลางานบ่ได้เพิ่นว่า
น้องไออยู่กับย่า
เป็นหยังไงพ่อให้แม่มันหู
เออ เป็นยังไงบ้างโอ้ยคนป่วย
คนป่วยค่ะ คนป่วย
เออคนป่วยลุงต่อบอกถ่ายวิดีโอให้
ป่วยต้องรีบรักษา ต้องรีบรักษา
ลุงต่อบอกถ่ายวิดีโอให้
มี เอฟ ซี เพิ่นสิส่งเงินมาช่วย
อืม น้องอายอย่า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 ทำ
น้องไอเข้าโรงพยาบาล
เออ
อืม
เอฟ ซี ช่วยด้วย
อืมน้องอายเป็นอะไรบ้าง
น้องไอ
น้องไอ้ไอ้
เป็นปอด
ปอด
เป็นปอด
ปอดเป็นฝ้าดูดเสมหะเออมีไข้
อืม
เออ
เออเนี่ยไหมล่ะ เอฟ ซี หนูคือฮอดครับ
ร้องเสียงดังกว่าเพื่อนในโรงพยาบาล อืมอืมอยู่แต่กับย่า อืมอุ้มรอบโรงพยาบาลสามรอบแล้วค่ะ
โอ้ยอย่าสัวสามรอบเนี้ย
ขี่รถอีกห้ารอบ อืมไม่กัดไม่กัด
อืม ไม่ง่วงมากว่ะ
อืมน้องอายอยู่กับย่า อ่าอยู่กับย่าเออ
ลงมาลุงต่อบายบายลุงต่อไหม
ไม่ไปลุงต่อหน่อยลุงต่อนะ
บายบายลุงต่อไหนบายบา
อ่าลุงต่อบอกนะ
ย หนูยังไม่ได้ตัดเล็บเลยหน้าหนูสอยหมดแล้ว หน้าหนูแมงหมดแล้ว
เออ ใครก็ตัดไม่ได้นอกจากลุงต่อ
เออลูกมันจะลง
อย่ามันจะตก อืม ทำไมไอ้ วันไหนจะหาย
คันดีเขาก็สีเมียไว้คันเสลดเมิด
อืม โอ้นี่เสลด
ไปรถ
นี่เสลดดูดเสลดออกมาได้แค่นี้
คุณเบิ้งบเสลด
อืม
เบิ้งเข็มฉีดยาเนี่ยหนึ่งเข็มฉีดยา
อืม อืม
เข็มฉีดยา
ไงเข็มฉีดยาอยู่ไหน
ที่เท้าค่ะ ที่เท้าค่ะ
อืม
เข็มฉีดยาหนู
เนี่ยเออ คนป่วยคนป่วย คนป่วยคนดื้อ
แม่ยืนบ่มีเสียง
หลอดลมอักเสบร้องเยอะ อืม
มันจะทางจมูกก็สองเถี่ยวคุณเนาะ
รับตัวสองตัว
ตรวจโควิด เป็นยังไงล่ะ
อืม
จอจอเห็นยังแบบ
จอสองเดียว
เจาะให้เลียดให้น้ำ
เฮ้ย
ยา
ลำคนเขาก็ใส่หนีมันบ่มี
น้องไอไอ
บ่มีสีเลือด
อืม ตุ่มจุ่ม
น้องไอไอ
จ้า
จุ่มจุ่ม
น้องไอไอ
ไม่เข้าใจ
อืม
รู้ว่ามันจะกองมันจะกองเอาไปเนี่ยมันจะกองเข็มฉีดยา
น้องไอไอ อืม น้องไอไอ เป็นยังไงมั่ง
นี่ไปไต่โต๊ะนี่
เอฟซีฟังเล่าคิดฮอด
อืม อืมคนป่วยคนป่วยกินนิ้ว
เอฟซี
อืมบ๊ายบายหน่อยบ๊ายบา
นะ
ยจ้า
ตบมือด้วยตบมือด้วย
เอาตบมือด้วยตบมือด้วยค่ะตบ
จ้าตบมือแปะแปะตบมือแปะแปะจ้าหน่อยจ้าหน่อย
กูเฮ็ดอยู่แต่ว่ากูเฮ็ดแป๊บเดียว
อืมอืม
สั่งยังก็ได้อยู่ แป๊บเดียวเพราะว่ายืนนิดนึงได้ไหมได้
เอ้ยน้องไอไอ
หัวมันยืนเองได้บ่ยืนได้
ไอไอเอ้ย
โอ้ยแม่เข็มมัน นั่นมันทับ มันสิหลุดได้ลูกอีกแม่ใหม่เด้
น้องไอไอเอ้ย
เฮ้ย
ตัวมือแปะแปะตัวมือแปะแปะหน่อยอ่าหวีผมหน่อยหวีผมหน่อย
สีผมไหมไหม
น่ะ หวีผมหน่อยค่ะบ๊ายบายหน่อยบ๊ายบาย
น้ำเกลือพิเศษเป็นโดสสองเลย
อ่า
อันนี้น้ำเกลือธรรมดานะน้ำเกลือพิเศษเบิดไปแล้วโดสหนึ่งยังมีโดสสอง
อ่า ขาเชือกกันหมดแล้ว
หาเสื้อกาแล้วเข็มหนึ่งแล้ว
เต้นเร็วแน่หัวใจ
อืม
โอ้ย
นี่เขาให้โดสสองแล้วน้ำเกลือพิเศษ
อ่า ความดันอะไรปกติบ่ล่ะนี่
ปกติเขาว่าปกติเบิด
อืม
ยังไข้มันมาฮอดมือหมอน่ะ
อืม
แม่อี
เมียโทรมาบ่
โทรมา เออ ฮัลโหล
อืม
กำลังหลับเขาสิย้ายไปห้องรวม มันหัวใจเต้นเร็วไปใกล้หมอก่อน
เขาบ่ปล่อย อืม
เขาเอาไปห้องรวม มันจั่งอยู่ใกล้หมอ มันหัวใจมันเต้นเร็ว ปกติเด็กน้อยสิอยู่สี่สิบนี่มันแปดสิบ
อืม
สิย้ายลงไปหาห้องรวมก่อนคันมันดีขึ้นจั่งขึ้นมา แนวอื่นปกติความดันอิหยังปกติเบิดมีแต่ไข้กับหัวใจเต้นเร็วนี่